สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ผมหน่อยนะถ้าไม่มีใครกินเดี๋ยวแม่งเจ๊งซะก่อนนะไปกินร้านสิระเจนจาคะนะกับเพื่อนผมนะครับรักใคร่กันดีนะฮะสิระแกก็เป็นคนใจถึงพึ่งได้นะคำไหนคำนั้นนะนะมีอะไรเนี่ยแกอะไรใครเดือดร้อนเนี่ยแกยกหูเลยนะนะแต่พอเรื่องแกเองเนี่ยลุงเรื่องต่างๆก็ไม่มีใครช่วยแกลุงป้อมก็ไม่ได้ช่วยแกแกก็ต้องโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะแล้วก็ กูเป็นคนไม่รู้จักพอ กูเป็นคนไม่รู้จักพอกูจะไม่พูดคำว่าพอเพียงพอพูดคำว่าพอเพียงเดี๋ยวน้องเอ๋ปรินาเขาจะไม่สบายใจ เขาบอกว่าอาจารย์เด อาจารย์เป็นทนายที่เก่ง นะเป็นทนายน้ำดีจะต้องไม่ปกป้องอ่าใครวะโน้ตอืมเอ๋นี่ปากหวานจริงๆนะ นะพอรู้ว่าผมจะวิพากษ์วิจารณ์จะบอกว่าเอ๋ไปแจ้งความจะมีความผิดหรือไม่ผิดอะไรเอ๋ปากหวานที่เมื่อวานนี่ผมเลยไม่กล้าไม่กล้าสวนคุณเอ๋ปารีณาเลย นะแกเป็นคนปากหวานและชมพี่เดนะดูเลยนะนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าพอเพียงคงคงจะไม่พูดนะครับเพราะว่าเอ๋เขาบอกว่าอย่าไปล้อเล่นนะ อย่ามาทำเป็นตลกนะเอ๋บอกคำคำนี้อ้ามพูดไม่ได้ เอ๋ไม่สบายใจนอนไม่หลับกลางค่ำกลางคืนต้องลุกมาแจ้งความนะครับ ก็ฝากคุณเอ๋นะพักผ่อนเยอะๆนะเอ่อพี่เดก็ไม่ได้ไปว่าอะไรนะครับถ้าไปแจ้งความคุณโน้ตถ้าแจ้งความไปตามความเป็นจริงก็ไม่มีความผิด แจ้งความไปตามความเข้าใจก็ไม่ผิดแจ้งความโดยสุจริตก็ไม่ผิด แต่ถ้าสมมติคุณเอ๋นะครับ นะคุณเอ๋ไปแจ้งความบิดเบือนใส่ร้าย นะถ้าบิดเบือนใส่ร้ายคุณโน้ตอย่างเงี้ยคุณเอ๋ก็อาจจะต้อง อาจจะถูกดำเนินคดีแจ้งความเท็จได้ ผมพูดอยู่แค่นี้นะครับคุณเอ๋ครับคุณเอ๋บอกว่าอาจารย์ก็ไปว่าเอ๋ ว่าเอ๋จะต้องถูกดำเนินคดีแจ้งความเท็จไม่ใช่นะครับคุณเอ๋ครับคุณเอ๋ ต้องฟังให้สับนะนะครับต้องฟังให้สับนะครับนะถ้าฟังไม่สับและจับมากระเดียดก็อาจจะเข้าใจผิด นะจะทำว่าเห็นว่าผมไปว่าคุณเอ๋ไม่ใช่ผมเนี่ยหวังดีแล้วห่วงใยเห็นว่าคุณเอ๋ก็โดนทั้งคดีจริยธรรมโดนคดีบุกรุกอ่าอ่าป่าไปเลี้ยงไก่บนป่าแล้วก็ยังโดนคดีอะไรไอ้เสียค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งแล้วคุณพ่อคุณเอ๋ก็มาเสียชีวิตผมเองเนี่ย ไม่อยากไปกระหน่ำ summer sale อะไรกับคุณเอ๋นะครับเพราะฉะนั้นคุณเอ๋เวลาไปแจ้งก็ต้องระวัง นะเอาคลิป Netflix ไป เอาคลิปเต็มไปแจ้ง อย่าไปเอาคลิปตัดต่อไปแจ้งเพราะไอ้คลิปตัดต่อเนี่ยไอ้พวกนี้คือพวกมุ่งทำลายมุ่งใส่ร้าย เขาพูดอะไรสองชั่วโมงกว่า นะ Netflix เนี่ยเขาพูดสองชั่วโมงกว่าเอ๋ไปสมมติเอ๋ไปเอาใครก็รู้ตัดอยู่ทาง TikTok ประมาณความยาวมาเท่าไหร่ สามนาทีหรือห้านาทีไปตัดอยู่แค่นี้แล้วเอ๋ไปแจ้งความ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ๋ก็ต้องระวังว่าไอ้คลิปตัดต่อเนี่ยเขาถือว่าเป็นพยานหลักฐานที่มันไปไงใช้ไม่ได้ พยานหลักฐานที่มันเสียไปแล้วมันตัดต่อมันคลิปเสียงคลิปคำพูดอะไรตัดต่อไม่ได้นะครับพี่น้องประชาชนพี่เดก็ให้ความรู้กันเต็มที่นะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์พี่เดด้วยว่าแล้วก็จุกรูจุกรูจุกรูยามเช้าครับก็กราบขอบพระคุณพี่น้องก็เข้ากันมากันอย่างล้นหลามก็รักพี่เดกันเหมือนเดิมนะฮะนะครับอ่านะครับเพราะฉะนั้น ผมห่วงใยคุณเอ๋บางคนบอกทำไมไม่ซัดเอ๋ให้ทิ่มเลยโอ้โหไปรังแกเด็กได้ไงล่ะ ไปรังแกผู้หญิงไปรังแกเด็กรังแกผู้หญิงคนชราผมไม่ทำหรอก นะเออผมจะไม่ทำอะไรต่างก็แนะนำคุณเอ๋ไปแล้วเมื่อวานนี้ เอฟ ซี ก็บอกว่าไม่ไม่ก็ไม่ผิดหวังเลยพี่เอไม่ไม่พี่เดทำไมไม่ซัดให้เอ๋น่วมอย่าไปทำเขาเลยสงสารเขาชีวิตเขาก็ นะเอ่อผ่านอะไรมาเยอะ นะเป็นสสก็ไปอยู่กับลุงป้อม ก็ใช้ให้ไปทะเลาะกับพี่เสรีนะไปแซะพี่เสรีไปโดนก็ไปดีโชคดีพี่เสรีก็ถอนฟ้องให้ก็เหลือแต่เพื่อนผมอีกคนนะครับสิระเจนจาคะนี่ก็โดนพี่เสรีไปสิบกว่าคดี จำคุกก็มียกฟ้องก็มีก็ยังเป็นห่วงอยู่เนี่ยกลับจากสิงคโปร์เนี่ยเดี๋ยวจะแวะไปหานะคุณสิระเจนจาคะ เจ้าของบ้านทรงไทยแจ้งวัฒนะ เจ้าของร้านอาหารตรงข้าม ดี เอส ไอ นะใครอยากจะกินข้าวกินอะไรช่วยไปกินร้านเพื่อนผมหน่อย นะถ้าไม่มีใครกินเดี๋ยวแม่งเจ๊งซะก่อนนะไปกินร้านสิระเจนจาคะนะกับเพื่อนผม นะครับรักใคร่กันดีนะฮะ สิระแกก็เป็นคนใจถึงพึ่งได้นะคำไหนคำนั้นนะ นะมีอะไรเนี่ยแกอะไรหรือใครเดือดร้อนเนี่ยแกยกหูเลยนะ นะแต่พอเรื่องแกเองเนี่ยลุงเรื่องต่างๆก็ไม่มีใครช่วยแกลุงป้อมก็ไม่ได้ช่วยแกแกก็ต้องโดนตัดสิทธิ์ทางการเมือง นะแล้วก็หมดอนาคตไปแล้วต้องมาโดนดำเนินคดีอะไรต่างๆนะแล้วก็โดนพี่เสรีเล่นซะหลายคดี นะครับก็สบายๆกันนะครับ <coughs> ก็สบายๆกันนะครับเห็นด้วยจ้าแชร์ไปถึงพวกไดโนเสาร์เต่าล้านปีแล้วลูกอีสาน ไอ้พวกที่บอกไอ้ที่ด่าโน้ตอุดมน่ะ โดยเฉพาะคนที่อายุมากๆรุ่นเดียวกับผมเนี่ยผมแม่งกับคนแก่คนหนึ่งเนี่ยผมนี่ก็หกสิบกว่าแล้ว ใครนะครับยังเล่น Netflix ไม่เป็นนะครับไม่ต้องไปด่าโน้ตอุดมนะถ้ายังไม่ได้ยังไม่ได้ฟังคลิปเต็มก็อย่าไปด่าเขา นะผมดูในประเทศไทยเนี่ยเขามีการโพสต์นะถึง อดีตนายตำรวจระดับนายพลคนหนึ่ง นะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะเขาบอกมีอดีตนายพลคนหนึ่งเนี่ยระดับนายพลอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเราก็ไม่รู้ใครอ่ะเห็นข่าวเขาบอกว่าเนี่ย นะไป ไปไลฟ์สด แล้วก็ไปสอนลูกศิษย์ว่าวิธีการไปดักตีโน้ตต้องทำยังไงนะเอาน็อตยิงยังไงขึ้นไปกระโดดถีบบนเวทีทำยังไงพอหลังจากทำร้ายร่างกายหลังจากดักตีเขาแล้วเป็นไงสอนวิธีการอะไรครับ ไม่ต้องติดคุกนะทำอย่างไรให้พ้นผิด นะครับนะผมก็ยังโทรไปถามพี่แต้ม เฮ้ย พี่หรือเปล่าวะที่เขาบอกกันว่าเป็นอดีตนายพลระดับอ่าระดับนายพลเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนดังอยู่ทาง TikTok พี่แต้มหรือเปล่า นะพี่แต้มไปสอนลูกศิษย์เลยเห็นก็บอกว่าพี่แต้มเวลาไลฟ์สดแล้วก็ไปสอนลูกศิษย์ว่า ให้ดักตีโน้ต นะเอารองเท้าเขวี้ยงไปบนเวทีแล้วก็ขึ้นไปบนทีแล้วทำไงฮะ ถีบหน้า แล้วก็สอนวิธีการทำร้ายร่างกายยังไงแล้วไม่ต้องติดคุกพี่แต้มหรือเปล่า พี่แต้มบอกไม่ใช่ครับพี่เดฟผมไม่ใช่คนอย่างนั้นครับผมเป็นตำรวจ ผมมีระเบียบวินัยครับอ่าผมก็บอกกันรอดไปพี่ถ้าพี่ไปทำอย่างนั้นไม่ได้นะอย่าไปทำนะพี่อย่าไปติดโซเชียลมาก ก็หลายคนบางคนไม่เคยเล่นโซเชียลมาเล่นโซเชียลมาติดโซเชียลครับ เอฟ ซี เยอะ เอฟ ซี เอฟ ซี มันก็เป็นไงเชียร์เอาเลยครับเอาเลยครับลุงเอาเลยครับอาเอาเลยครับลุงก็ไปกันใหญ่ ผมก็คุยกับพี่แต้มแล้วว่าพี่แต้มอย่าไปทำอย่างนั้นนะ พี่แต้มจะเสียรังวัด เราก็ไม่รู้ใครในเมืองไทยก็บอกว่ามีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง อดีตนายพล สอนลูกศิษย์ให้ทำร้ายร่างกายนะให้ไปกระทืบ <coughs> โน้ตอุดม <coughs> สอนวิธีการ นะที่จะทำให้ตำรวจไม่สามารถจับกุมได้นะครับผมก็บอกพี่แต้มพี่อย่าไปทำนะครับวิชัยสังวภัยเนี่ย อันนี้เพื่อนผมเลยนะเพื่อนสนิทเลยอะนะครับก็คุยกันเกือบทุกวันเนี่ยนี่วันนี้ยังไม่โทรมาเนี่ยไปไหนเนี่ย ก็ไม่รู้ไปหิวแสงอยู่ที่ไหนแล้วพี่แต้มเนี่ย นะแล้วก็เรื่องวิจารณ์โน้ตอุดมเนี่ยนะผมก็บอกพี่แต้มนะอย่าอย่าไปหิวแสงอย่าไปโหนแกก็ออกมาจนได้ ปาวิพากษ์วิจารณ์นี่โชคดีนะที่ว่าผมเนี่ยเตือนไว้นะพี่แต้มบอกอย่าไปออกตัวแรงอย่าร้อฟรี อย่าไปโหนเจ้าผมบอกพี่แต้มอ่ะบอกอย่านะถ้านี่ยังดีนะแกยังพูดกลางๆเลยทัวร์ลงน้อยหน่อย นะอ่าเรามันอยู่กับโซเชียลมานานเราต้องดูกระแสนะฮะ อย่าแทงสวน นะอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยใครเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยผมเป็นมานานเลยเกือบสิบปีแล้ว เป็นอยู่รักษาไม่หายแล้วโรคมันกำเริบถึงขั้นที่สามแล้ว นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องกรณีโน้ตมันต้องไปดูคลิปดูอะไรก่อนข้อความมันมีไหมไปพาดพิงในหลวงรัชกาลที่เก้าหรือเปล่า มันไม่มีอ่ะเขาพูดแต่มีบางเขาเป็นคนที่ไม่พอเพียงเขาพูดอยู่แค่เนี้ยเขาเขาเป็นคนที่ไม่รู้จักพอก็พูดแค่นี้จะติดคุกติดตารางแล้วนะก็ต่อไปก็ต้องไปแก้กฎหมายนะห้าม ประชาห้ามผู้ใดพูดคำว่าพอเพียง อะไรอย่างเงี้ยนะไม่มันมันมันไปกันใหญ่แล้วเขาเรียกว่าบ้ากันใหญ่หรือภาษาไทยหรือไอ้ที่เขาเรียกว่าดราม่า นะไปกล่าวหาว่าผิดมาตราร้อยสิบสองบ้างอะไรบ้างละเมิดพระองค์ท่านบ้างนะไอ้เขาเรียกว่าดราม่าดราม่าแปลว่าเกินจริง ทำอะไรที่มันเกินความจริงอ่ะพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์พี่เดย์ด้วยครับนะ นะ นะครับ